สวัสดีค่ะอาจารย์ตุ้ม
ครับผม
ไปไสน้อมื้อนี่
โอ้วันนี้แบกก้าครับผม
คือส่งบ่บ่เมื่อยบ่ล้าแท้ค่ะ มีตัวซอยดีๆอยู่บ่
โอ้ กินไบโอทีนั่นแหล้ว
ไบโอทีใหม่บ่ค่ะไบโอทีโปรก็มีบ่
แมนครับไบโอทีโปรครับ แบกก้าหาบก้าย่างไกลปานใดกับตื่นเช้ามานี่กับ บ่ได้ปวดแข้งปวดขาได้พี่น้องเอ้ย
เอาบ่เชื่อล่ะพิสูจน์พี่น้องเฮาเบิ่งดูย่างไก่ส่ำใด
โอ้สุดยอดดิ ไม่ หน้าก็อยู่ไกลพุ่น
สมุนไพรไบโอทีค่ะพี่น้องโฉมใหม่ไบโอทีโปรสนใจสั่งได้เด้อ ศูนย์สี่สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าแปดศูนย์ ค่ะ หรือว่าติดตามโปรโมชั่นดีๆทางช่อง พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งห้า ช่องทางใหม่ค่ะ พี เอส ไอ แปดศูนย์ นะพี่น้องเด้อ อุ้ยแดดยามเที่ยงยามบ่ายกับบ่วันนะคะอาจารย์ตุ้ม พี่น้องเฮาดำหน้าแล้วไปเนาะ ปวดเมื่อยตามตนตามตัวค่ะพี่น้อง แนะนำตัวช่วยดีๆนะคะ ไบโอที และ ไบโอทีโปร ค่ะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย เจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยอาจารย์ตุ้มพิสูจน์แล้ว พูนนะพี่น้อง ไกลคักค่ะเลยบริยางน้ำก้นเพิ่น สนใจติดต่อได้นะคะ ศูนย์สี่สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าแปดศูนย์ ค่ะ โปรโมชั่นดีๆติดตามทาง ช่อง พี เอส ไอ หนึ่งหนึ่งห้า และ พี เอส ไอ แปดศูนย์ เด้อพี่น้องเด้อ
ไผเป็นไข้ เป็นไข้หวัดไอกะสิสวงบ่ได้ลวงหลอกเจ้าอย่าเว้าเรื่องจริง
ย่างอยู่เบิดมือกับบ่เมื่อยค่ะ
จริงๆอย่าประวิงไว้วัน แต่ละวันเขาดื่มกันมากมายเขาเศร้าปวดนั้นก็มีเหลือหลายทั้งหญิงและชายก็ดื่มได้กันทุกคนดีเหลือล้น เหลือล้นจนว่าคนได้ซาซื้อมาดื่มเถิดหน้าตามร้านเพิ่นขายจำจื้อไว้ จื้อไว้ให้จำจื้อดีๆคำว่าไบโอทีอย่าสู่ลืมเด้อป้า ฟังลาลา ลาลาท้องใบลำพานเป็นเบาหวานก็ดื่มได้ความดันขึ้นสิต่ำลง แอวส่ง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 สิเศร้าปวดหรือดีไปซื้อชาไบโอทีมาดื่มกินกันเด้อทาน
ของเขาดีจริงๆไบโอทีโปร
สนใจเชิญโทรไปติดต่อ